สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จอย สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องแป้งมาขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นซอยแม่จ้ะ
ซื้อส้มตำ
ตำบักหุ่ง
ซื้อส้มตำมาปั่นเพิ่นกิน อยู่ไสก็
โรงเรียนนาหวาน้อย
บ่เห็นน้องแป้งตั้งโดนจ้ะโอ้ต่อก็อยากนำ น้องจอยก็มานำ น้องสวย น้องข้าวสวย
ต้นข้าว
ต้นข้าวเนาะ อืม ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดเผ็ดพี่น้อง สูตรขี้มูกพร้อมเผ็ดหลาย ก็มาด้วย กินแล้วไหม
ทางไหนทางไหน
ช่วงนี้จะพักเที่ยงจ้ะ ฝนตกพร้อมเด้พี่น้องมื้อนี้ จ้าใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เกี่ยวก็ยัง ไม่หลาย จะหั่งจะเป็นแม่ค้า นี่เพิ่นพักเที่ยงเพิ่นลุกความลงลงมา แล้วจะขายรอ ขายของอยู่โรงเรียน นาว่า คลองถมจ้ะ มีกีฬาพร้อมพี่น้อง สอบกศนพร้อมแข่งกีฬาพร้อมจ้ะ กีฬาเยาวชน
กำลังจะหมดครึ่งแรกครับสีเหลืองครับครูนาว่ายังนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ทางพูน ครูโรงเรียนนาหวาแน่
สกอร์แบบเรียวไทม์ตอนนี้เข้ารอบไปเลยนะครับ
บรรยากาศ ทางออกเมืองก่อนพี่น้อง ออกมาจากโรงเรียน นี่ค่ะ ทางออก ทุ่งนา เป็นทุ่งนาจ้ะ ข้าวดำทางนี้พี่น้อง น้ำแห้งแล้ว จ้ะ ตะเวนส่องหน้า ใกล้จะเบิดแล้วจ้ะ บ่เบิดมื้ออื่นมาขายต่อจ้ะ เอ๊ ไปแวะเติมน้ำมันก่อน ทักทายขากลับจ้า บรรยากาศดีขนาดพี่น้องอากาศยามแลงจ้ะ เพิ่นลาดยางใหม่นี่ เบิ่งคือถนนกว้างกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
ในวิชา
นี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ วันที่สองแล้ว
ทักษะการใช้อาชีพ ให้ท่านไปสอบที่ห้อง สิบเอ็ดชั้นสามนะครับ ผู้ปกครองครับ
คนที่สอบบ่ทันเบิด
ฮะ
คนที่สอบบ่ทันเบิด
ผักไม้
เอาสั่น
<laughs> หนักคักเลยเนาะ <laughs> ย่านกล้อง <laughs> ไปเสียผู้บ่าวกันนะ
แจ้งนะครับ
จ้ะ
นักศึกษามปลายนะครับที่จะสอบในเวลาสิบสามนาฬิกาถึง
ฟุตบอลที่ใครที่ชอบดูมาเบิ่งได้อพี่น้อง
สิบสี่นาฬิกานะครับ วิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจะมีอยู่ห้าห้องครับ ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่
กองเชียร์ กองเชียร์อยู่ข้างสนาม
ใช้อาคารชั้นสอง ส่วนห้องห้าครับวิชาเศรษฐกิจพอเพียง
นะคะ
จะอยู่ชั้นสาม นะครับเป็นห้องที่เก้านะครับมีตุลาการ
แข่งมือที่สองแล้วจ้ะ
นะครับจะรอรับอยู่นะ ต่อไปเป็นวิชา การเรียนรู้สุภัยธรรมชาติศาสตร์ จะมีทั้งหมดอยู่สี่ห้อง
นี่จะเป็นอาคารข้างบน
ห้องห้าห้อง
รถ นักเรียนจอดเต็มเลยพี่น้อง นักเรียนกศน เพิ่นขึ้นห้องเรียนอยู่จ้ะ ตรงนี้คือโดม จอดรถนักเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จอย สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องแป้งมาขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นซอยแม่จ้ะ
ซื้อส้มตำ
ตำบักหุ่ง
ซื้อส้มตำมาปั่นเพิ่นกิน อยู่ไสก็
โรงเรียนนาหวานน้อย
บ่เห็นน้องแป้งตั้งโดนจ้ะโอ้ต่อก็อยากนำ น้องจอยก็มานำ น้องสวย น้องข้าวสวย
ต้นข้าว
ต้นข้าวเนาะ อืม ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดเผ็ดพี่น้อง สูตรขี้มูกพร้อมเผ็ดหลาย ก็มาด้วย กินแล้วไหม
ทางไหนทางไหน
ช่วงนี้จะพักเที่ยงจ้ะ
นะครับเจอกับ
ฝนตกพร้อมเด้พี่น้องมื้อนี้
ก็ไม่แน่นะครับดูนะครับ
จ้าใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง
หาส่วน ก็สีมาเสียบอลแล้วโดนเสียมา
เกี่ยวก็ยัง ไม่หลาย จะหั่งจะเป็นแม่ค้า นี่เพิ่นพักเที่ยงเพิ่นลุกกำลงลงมา ได้แต่ขายรอ ขายของอยู่โรงเรียน นาว่า คลองถมจ้ะ มีกีฬาพร้อมพี่น้อง สอบกศนพร้อมแข่งกีฬาพร้อมจ้ะกีฬาเยาวชน
กำลังจะหมดครึ่งแรกครับสีเหลืองครับครูดาว่ายังนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ทางพูน ครูโรงเรียนนาหวาแน่
สกอร์แบบเรียวไทม์ตอนนี้เข้ารอบไปเลยนะครับ
บรรยากาศ ทางออกเมืองก่อนพี่น้อง ออกมาจากโรงเรียน นี่ค่ะ ทางออก ทุ่งนา เป็นทุ่งนาจ้ะ ข้าวดำทั้งนี้พี่น้อง น้ำแห้งแล้ว จ้ะ ตะเวนส่องหน้า ใกล้จะเบิดแล้วจ้ะ บ่เบิดมื้ออื่นมาขายต่อจ้ะ เอ๊ ไปแวะเติมน้ำมันก่อน ทักทายขากลับจ้า บรรยากาศดีขนาดพี่น้องอากาศยามแลงค่ะ เพิ่นลาดยางใหม่นี่ เบิ่งคือถนนกว้างกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
ในวิชา
นี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะวันที่สองแล้ว
ภาษาการขยายอาชีพนะครับ ให้ท่านไปสอบที่ห้อง สิบเอ็ดชั้นสามนะครับ ผู้ปกครองนะครับ
คนที่สอบบ่ทันเบิด
ฮะ
คนที่สอบบ่ทันเบิด
ผักบาย
เอาสั่นโอ้ยบ่รู้จักเพิ่นลง
<laughs> หนักคักเลยเนาะ <laughs> ย่านกล้อง <laughs> ไปเสียผู้บ่าวกันนะ
แจ้งนะครับ
จ้ะ
นักศึกษามปลายนะครับที่จะสอบในเวลาสิบสามนาฬิกาถึง
ฟุตบอลที่ใครที่ชอบดูมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
สิบสี่นาฬิกานะครับ วิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจะมีอยู่ห้าห้องครับ ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่
กองเชียร์ กองเชียร์อยู่ข้างสนาม
ใช้อาคารชั้นสอง ส่วนห้องห้าครับวิชาเศรษฐกิจพอเพียง
นะคะ
จะอยู่ชั้นสามนะครับเป็นห้องที่เก้านะครับมีธุรการ
แข่งมือที่สองแล้วจ้ะ
นะครับจะรอรับอยู่นะ ต่อไปเป็นวิชา การเรียนรู้ผู้ภัยธรรมชาติศาสตร์ จะมีทั้งหมดอยู่สี่ห้อง
นี่จะเป็นอาคารข้างบน
ห้องห้าห้อง
รถ นักเรียนจอดเต็มเลยพี่น้อง นักเรียนกศน เพิ่นขึ้นห้องเรียนอยู่จ้ะ ตรงนี้คือโดม จอดรถนักเรียน สวัสดีค่ะ คลิปมื้อนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ยาสายป่านเด้อค่ะ มาขายของสองมื้ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ทั้งกศนทั้งเตะฟุตบอลจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับสองยาสายป่านจ้ะ มื้อนี้สิไปงานขาวดำเนาะค่ะเนาะสิถ่ายรอบๆทางไปฮอด บ้านดอนปอพู้นแหละค่ะ บ้านอัน ย่าน้องสาว น้องสาวข้อยย้านแต่หน้าดำจักห่อจักปิด ลาดยางมะตอยใหม่จ้ะพี่น้อง เพิ่มถนน จ้ะ เสริมถนนวาง จ้ะทางไปจะถ่ายทางไป ทางใหญ่ ไปเพื่อไปทางเฮือนเพิ่นนี่มันจะเป็นหนทาง แคบๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทางน้ำ อันนี้ก็คือ บ้านดอนแดงจ้ะ สะพานดอนแดง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดนา บัวหมาก น้ำกว้าง อันนี้จะเป็นสะพาน สะพานดอนแดง น้ำ ทางเขาดอนแดง บ้านดอนแดง จ้ะ สัญลักษณ์บ้านเพิ่นอันนี้คือ บ้านหนองสักบ้านแดง ใช่ สักใหญ่ ทางเลี้ยวมาจาก ทางดำแล้วก็มาซอยทางนี้พี่น้อง จะเป็นป่าไป มีลาดยางอยู่ต้นนี้ น้ำท่วมตายเบิดเขา เป็นวักเป็นวัก ตายกันตายบ่ตาย ฮอดบ้านงานแล้วพี่น้อง อันนี้อยู่ครัวค่ะ พระเพิ่นมาสวดจ้ะ มาแต่ งานขาวดำแล้วก็เลยเลยมาเบิ่งเพิ่นตึกกระดุงจ้ะ อยู่ผายน้ำล้น น้ำพบตูน้ำพบแห้ง นี่ค่ะ กระดุงน้อยแน่ กระดุงน้อยอันนี้เนี่ยจากความยอ บ่ได้ ทางนั้นกระตูน อันนี้กระดุงสิ่งเพิ่นจ้ะ กระดุงสิ่งเพิ่น โอ้นแกงเบ็ดก็มี ถ่ายน้ำพี่น้องเบิ่งมันแห้งละบางหันน้ำขึ้นเต็มอยู่นี่ นี่น้ำโตนเลยจ้ะ กักบ้านใด แต่คู่มือมันหลายบัดนี้ปลากระดุงบ่ได้เพิ่นเลยบ่มาจ้ะ ทางนั้นจะเป็น ป่าบัว ยามมื้อเช้ามัน จั่งบาน จ้ะ เออ คุณน่ะปลายังคือแล่นขึ้นมาหั่น ปลาสูด ปลาสูดทางนี้แกงเบ็ด มาขายบักสลีบ่ บ่กินบักสลีอิ่มละ
โอ้มีแต่คนสวย
<laughs>
คนสวยยังวะ ๆคนสวยมากเลย
สวยจนค่ำละ
งามอย่างเดียวใส่ชุดด
มาแต่ งานขาวดำ
ซื้อปลาบ่ถึกไง
เออ
ที่ล่าอย่างนี้ตึกปลา กลัวแล้ว
อ๋อดึงดึง
เดี๋ยวค่อย สร้างเว้าเถอะ นี่ ว่าในตึกยังไม่นั่นนี่
หันถึกไปยังฮะปลาดุกบ่บ่แม่น
ไปไหม บ่
<laughs> นึกว่าไปนึกว่าปลาดุก
ปลาไปอยู่
<laughs> นึกว่าได้ปลาดุกบ่แม่น <laughs>
เลยลงน้ำเลย
ถ่ายบรรยากาศ
สุดไปกินทำไมบ่เลย
ให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นแกงเบ็ด เอ้าเสียงฟ้าฮ้องว่าฝนสิเบิดยังตกอยู่เนาะ เออ
มันก็บ่ได้ลืมเนาะมัน
เอากับพักอยู่นี่เนาะมันเป็นพักเนาะ เป็นพักนี่มันก็ตื้นนะเนาะ เออ นี่ค่ะฟ้ากับห้องพร้อม ไป ไปเมือเมือเมือ เมือก่อนนะ
เดี๋ยวเอารถ โอ้ยโอ้ยเนาะ ไปแล้วอยู่นี่
จ้า ของสำรวยได้คันโฮม บักแตงซื้อมารอทางพี่น้องเป็นไง
คือบอกน้ำพลกับกึบกับกับนี่
บ่
ในวิชา
นี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ วันที่สองแล้ว
ทักษะการใช้อาชีพนะครับ ในการไปสอบที่ห้อง สิบเอ็ดชั้นสามนะครับ ผู้ปกครองนะครับ
คนที่สอบบ่ทันเพิ่น
ฮะ
คนที่สอบบ่ทันเพิ่น
ผักไม้
เอาสั่น
<laughs> หนักคักเลยนะ <laughs> ย่านกล้อง <laughs> ไปเสียผู้บ่าวกันนะ
แจ้งนะครับ
จ้ะ
นักศึกษามปลายนะครับที่จะสอบในเวลาสิบสามนาฬิกาถึง
ฟุตบอลที่ใครที่ชอบดูมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
สิบสี่นาฬิกานะครับ วิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจะมีอยู่ห้าห้องนะครับ ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่
กองเชียร์ กองเชียร์อยู่ข้างสนาม
ใช้อาคารชั้นสอง
สวัสดีค่ะ คลิปมื้อนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ยาสายป่านเด้อค่ะ มาขายของสองมื้ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ทั้งกศนทั้งเตะฟุตบอลจ้า สวัสดีค่ะ